สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยค่ะ คลิปนี้เรามาชมกับ Ka-Bar อี ดี ซี Ka-Bar รุ่นจิ๋วอยู่ในโหมดของ อี ดี ซี ไปด้วยกันนะคะ ว่าเขาจะจิ๋วแต่น่ารักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันค่ะ กับ Ka-Bar รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ข้างกล่องเขาก็จะมีบาร์โค้ดนะคะ Ka-Bar หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็คือตามโค้ดเขาเป็นรุ่น ที ดี ไอ Knife นะคะ ตัวนี้จัดอยู่ในหมวดของ อี ดี ซี นะคะ Everyday Carry นะคะ ที่สามารถที่จะเป็นมีดที่สามารถที่จะพกพาไปได้ง่ายๆนะคะ Everyday Carry ก็คือสามารถที่จะพกพาไปได้ทุกวันนั่นเองนะคะ ในคำนิยามของสำนักนักรีวิวต่างชาติที่เขาจัดเป็นอยู่ในโหมดนี้นะคะ เป็นมีดอยู่ในโหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาจะสวยแค่ไหนนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Ka-Bar Ka-Bar จะไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก อุ้ย เขาก็ทำมาสวยอยู่แล้วนะคะทุกคน อันนี้ใส่เข้าไปในฝักไม่นั่นเองนะคะ เขามาพร้อมชิลปลอกสวยๆแบบนี้นะคะ กับตัวนี้ จิ๋วน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูสเปคไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า Belt Clip นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีคลิปให้ด้วยนะคะ เป็นคลิปนะคะ ก็ความยาวรวมของใบมีดนะคะ ความยาวรวมเขาก็จะวัดจากปลายถึงปลายใช่ไหมคะ อยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ส่วนใบมีดทำจาก stainless steel แต่ว่าเขาก็จะบอกว่า Black powder coat นะคะ เคลือบด้วย AUS แปด เอ stainless steel นะคะ ก็คือเคลือบดำมานะคะ เคลือบเป็น top สีดำมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สเปคเขาก็จะบอกอยู่แค่นี้นะคะทุกคน <laughs> ว่าใบมีดทำจากอะไรนะคะ ตัวนี้ด้าม Handle ก็ทำจาก stainless steel Metal มาดูใกล้ๆใบมีดนะคะ นี่ค่ะทุกคน เขาน่ารักมากเลยนะคะ อยากให้เห็น โฟกัสหน่อย โฟกัสไหมคะ อ่า โฟกัสแล้ว นี่ ตัวนี้นะคะ ดูท่าจับ เขาก็จะเข้ามือในลักษณะแบบเนี้ย อย่างนี้จะเห็นชัดกว่าเนาะ เขาก็จะเข้ามือในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เลย เข้ามือจับมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ตรงนี้มีดรุ่นนี้เขาทำ Made in ไต้หวันนะคะทุกคน แต่ก็สวยอะ ด้วยภายใต้แบรนด์เขาเขาก็มีมาตรฐานรองรับอยู่แล้วเนาะ สวยนะคะรุ่นนี้กับเคบา เคบาไม่เคยทำให้เราผิดหวัง จับตรงนี้กันลื่น คือมันเข้ามือดีมากอะ เดี๋ยวเรามาดูชิวเขา นี่ปลอกเขาก็เป็นปลอกแข็งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าเป็นคลิปนะคะ ก็คือล็อกกับข้างเข็มขัดก็ได้ หรือกางเกงก็ได้นะคะ เวลาที่เราใส่ไปแล้วนะคะ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สวยค่ะ พอดีมือ นี่ค่ะ ใส่ไปแล้วแล้วก็จะแบบเป็นคลิปเสียบข้างกางเกงได้เลยนะคะ <laughs> ถ่ายคนเดียวก็จะนี่นะคะ เวลาล็อกคาดเอว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้น่ารักน่ารักเก๋ๆ ถึงจะพกมีดเล็ก แต่ก็พกแบบมีสไตล์อะ <laughs> เก๋ๆนะคะ กับตัวนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ กับ K-Bar ที ดี ไอ นะคะ ตัวนี้ค่ะ จิ๋วๆ เล็กๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ก็จิ๋วตามไปด้วยเลยค่ะ กับตัวนี้นะคะ K-Bar ที ดี ไอ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง บาทนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะทักไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ at Survivalthailand นะคะ หรือชอบรุ่นไหนหารุ่นไหนอยู่จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบสี่ นิ้ว มาเชเต้อย่างนี้ค่ะ ก็ทักมาได้เลยค่ะ ก็เราชอบรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนก็เราหามาให้ท่านได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของ Survivalthailand ด้วยดีเสมอมานะคะ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ